ครบเวลาแล้วนะครับ โอ้โห ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำสามชั้นตุ๋นผักกาดดองสามชั้นก็คือหมูสามชั้นนะครับวันนี้ก็จะมาเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยแบบนี้ ผักกาดดองก็ผักกาดดองกระป๋องนี่เองเนี่ยมีทั้งเนื้อทั้งน้ำเลย หมูสามชั้นก่อนที่จะเอาไปตุ๋นนี่ก็ต้องเอาไปทอดก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะทอดให้ หนังของเราเนี่ยแห้งเกรียมแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ พักเสด็จน้ำมันไว้ ผักกาดดองกระป๋องนะครับวันนี้ใช้2กระป๋อง มาหั่นก่อน หมูสามชั้นแล้วก็จะมาหั่นนะครับ การเอาไปทอดก่อนนี่ก็จะทำให้ เนื้อของเขาเนี่ยรัดตัวนะครับเวลาตุ๋น ยุ่ยๆเนี่ยเขาก็จะไม่ยุ่ย เนื้อไม่ยุ่ยเนื้อยุ่ยเนื้อไม่เละ พูดไม่ถูก มีดคมไหมเนี่ยรับมาแล้ว กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกรวมกันแล้ว เราจะผัดไฟอ่อนๆให้หอมเลย น้ำมันน้อยๆ หอมดีแล้วนะครับผักกาดดองนี่ทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยใส่ น้ำตาลปี๊บ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ หมูสามชั้นลงไป หมูสามชั้นนี่จะไว้ข้างล่างนะครับเสร็จแล้วเราก็ตลบเอาผักกาดดองขึ้นมา แบบนี้ ใส่น้ำเปล่า ตุ๋นไฟอ่อน2 ชั่วโมง ครบเวลาแล้วนะครับ โอ้โห นุ่มนวลสวยงาม ผักกาดดองก็จัดใส่ชามรองพื้นไว้นะครับ แล้วก็สามชั้นของเราเนี่ยมาเรียง นี่นะครับดุย ยุยยุบยับเลยนะครับเนี่ย แบบนี้ สามชั้นตุ๋นผักกาดดองพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หมูสามชั้นเราตุ๋นผักกาดดองจน เปื่อยยุ่ยนุ่มนวลนะครับ สามชั้นตุ๋นผักกาดดองขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ก็ ยกไปทั้งชิ้นได้เลย นุ่มนวล นี่ฟับฟับวุบฟุบฟับอุ๊บอับอุ๊บจุ๊บอับฟับฟับจ้าโอเค ผักกาดดองด้วย นี่นะผักกาดดอง ตุ๋นแบบ เปื่อยๆนุ่มๆหอมๆนะครับ โอเค นี่ดู หมูสามชั้นแล้วก็ทอดมาแล้วนะครับ โอ้โหเขาปักด้วยความรวดเร็ว โอ้ผักกาดดอง ไปครับไปครับไปครับโอ้